มาครับเริ่มครับตะกร้อเดียวนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับมีดีที่ลูกเสิร์ฟครับป๋าโย่งเฟส7ครับ
0-0
หลงราม2แล้วก็มีดีที่ลูกทำนะครับ
ได้แต้ม
เอาละครับ แต้มแรกครับเป็นของหลงราม2นะครับ
กีฬาพร้อม 1-0
1-0ครับ ไล่หน้าขวามาครับ
ได้แต้ม การหลบให้หน่อยนะครับหลบให้พื้นที่นักกีฬาด้วยนะครับ
ยังไม่ยืดนะครับ ต้นเกมนะครับ ป๋าโย่งนี่คือเคยปล่อยไปถึง
คุณไม่ขยับกว้างๆเลยครับแล้วก็เดี๋ยวขอพื้นที่นักกีฬาด้วยนะครับ
ตามถึง 4แต้ม 5แต้มก็มีนะครับ
กีฬาพร้อม 2-0
2-0นะครับ หน้าซ้ายครับ อยู่ครับโอ้โห
ก็ดีเป็นส่ง
มงข้ามหัวครับลงนะครับเอาละเป็นเกมเสิร์ฟของพี่โย่งเฟส7นะครับ 0-2ครับ หน้าขวาครับหลงราม2ครับ โอ้ลำเลียงเข้ามาครับ มง เจ้าหลงนี่ยังมีลูกเวอร์เขียวนะครับดูครับ นี่ครับ
เปลี่ยนส่ง
ก็วัยรุ่นกว่านะครับเกมทำก็น่าจะเป็นต่อนะครับต้องดูลูกเสิร์ฟของป๋าโย่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทำงานนะลูกเสิร์ฟครับ
นะ เดินหน้าคืออะไรครับ
2-0ครับ หน้าขวามาพลิกเน็ตลงครับโอ้โห
ก็ดีได้แต้ม
แต้มที่3ครับแบบสบายๆครับหลงราม2 ครับ
แต่พยายามไม่ค่อยอ้าปากนะครับ
ทักทายคุณสายฝนนะครับคุณเสาเอกนะครับลุ้นด้วยครับขอบคุณมากครับผม
นักกีฬาพร้อม 3-0
3-0ครับ หน้าขวาเหมือนเดิมครับ
ก็ดีได้แต้ม
แต่ก็ดีครับโอ้โห4แต้มได้มาจากเกมเสิร์ฟครับ
4-0
4-0ครับเป็นเกมเสิร์ฟของหลงอยู่ครับสะบัดหน้าซ้ายมาครับป๋าโย่งหลุดอีกแล้วนะครับเอาครับชิงที่
ได้แต้ม
6,000 บาทครับคู่นี้ครับ เกมไปเร็วมากครับไปถึง 5-0 แล้วนะครับ
กีฬาพร้อม 5-0
5-0ครับ มาเสิร์ฟตรงตัวครับ ดูป๋าโย่งครับมีเขียวนะครับมีลูกปาด
ก็ดีเปลี่ยนส่ง
แล้วก็มีเฉือนนะครับลูกแปรเฉือนนะครับ ลูกหนักแรงครับต้องให้หลงราม2นะครับ
กีฬาพร้อม 0-5
0-5ครับ เอาแล้วครับยังไม่ข้ามครับแต้มแรกยังไม่มาครับ
เปลี่ยนส่ง
โย่งเฟส7ครับ
5-0
5-0ครับ หน้าขวาครับเสิร์ฟมาง่ายๆครับ เอาครับเฉือนออกนะครับเป็นแต้มของหลงครับ
แล้วก็ออกได้แต้ม
6-0ครับแต่ก็เกม12นะครับ
นักกีฬาเปลี่ยนฝั่งนะครับไม่เปลี่ยนนะครับ
ไม่เปลี่ยนฝั่งนะครับ
กีฬาพร้อม 6-0
ยังไม่ได้ออกลูกทำเลยนะครับ
ก็ดีได้แต้ม
แต่ก็ดีอีกแล้วนะครับโอ้โห ยังไงครับอากาศมันหนาวครับเส้นสายยังไม่ยืดเต็มที่ครับ
กีฬาพร้อม
7-0ครับ
7-0
ไล่ซ้ายครับ หลุดอีกแล้วครับ
ได้แต้ม
เสียง่ายไปนะครับ
อากาศเย็นๆนะครับพี่โยง <laughs> กว่าจะยืดได้เลย
8-0 ครับ
กีฬาพร้อม8-0
ใสมากครับ แกยังไม่ได้เสิร์ฟเลยนะครับเสิร์ฟไปทีเดียวไม่ข้ามนะครับแก้หัวไปครับ
ตะกร้อออกเป็นทรง
มงออกครับเอาแล้วเดี๋ยวจะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่าครับ ปกตินี่แกเสิร์ฟทีได้ 3-4 แต้มเลยนะครับ
กีฬาพร้อม
โยงนะครับ
0-8
0-8 ครับ นะครับซ้ายเลยครับ
เปลี่ยนทรง หลงบอกกูเสิร์ฟดีตั้งหลายลูกไม่เคยชมกูกูมองออกลูกเดียวควายเอ้ยนั่นแหม่ลูกพี่ใหญ่ กีฬาพร้อม8-0
8-0 ครับ หน้าซ้ายครับ อยู่ครับ ลากเข้าไปครับ ตีหัวออกไปเอง
ก็ออกได้แต้ม
โอ้คิดเยอะไปครับวันนี้เป็นอะไรเอ่ยครับพี่โยง วันนี้มาไม่สู้ราคานะครับ สวัสดีไปเยี่ยมนะครับ
นักกีฬาพร้อม9-0
9-0 ครับ เสิร์ฟไม่ข้ามเองนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ทักทายแพนราม2นะครับ ลูกน้ำลูกน้องนำริ้วเลยนะครับ
กีฬาพร้อม 10-9
9-0 เอาเกมเสิร์ฟป่าโยงครับ 0-9 ครับ เอาครับเอาครับหลงแล้วครับ
ก็ดีได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟแต้มแรกครับ 1-9 ครับ
นี้นะครับ1-9
ลมหนาวมากครับใครอยู่จังหวัดไหนครับ ลมหนาวมาหรือยังครับ เอาป่าโยงเสิร์ฟเสียเองครับเปลี่ยนส่งครับโอ้โหเสิร์ฟไม้เดียวครับแต้มหนึ่งครับ
ออกได้แต้ม กีฬาพร้อม9-1
9-1 ครับ ขวา ลากไปครับ เฉือนหยอดนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ยังยิ้มยิ้มอยู่นะครับ สำหรับป่าโยงครับ
นักกีฬาพร้อม1-9
1-9 ครับ ซ้ายหรือเปล่า ซ้ายเลยไงครับหลงครับยังอยู่ครับ ตีหัวมาครับติดหลังเท้าแล้วครับ ยังอยู่ครับหลง หลนมาครับโอ้โหเจ้าแปรกินครับ ไม่ได้แต้มอีกครับ โอ้โห พี่โยงของเราครับ เสียง่ายเกินครับ
กีฬาพร้อม9-1
9-1 ครับ หน้าขวาไล่เส้นครับ
ก็ดีได้แต้ม
แต่ก็ดีครับกรรมการ
ก็ดีครับเต็มเส้นเลย
10-1ครับ
กีฬาพร้อม 10-1
ครับลำเลียงไปครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
กีฬาพร้อม 1-10
1-10ครับแหมความเสี่ยวนี่ลด ระดับลงไปเยอะเลยนะครับ ตีหัวดีครับลูกนี้
ก็ดี เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม 10-1
10-1ครับ หน้าขวาอีกแล้วครับ ขวานไปครับ
ก็ดีได้แต้ม
โอ้ขึ้นแท่นนะครับหลงราม2ครับ วันนี้หลงมาดีหรือว่าป่าโย่งมาไม่ดีครับ โอ้โห วันนี้มาง่ายเหลือเกินครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
11-1
11-1ครับ หน้าขวาอีกครับ ดูว่าป่าโย่งจะขอแก้หรือเปล่าครับ
เป็นส่ง
เอาครับยังอยู่นะครับ
ต่อ 11
1-11ครับ
ก็ดีได้แต้ม
เอาครับแต้มที่2ครับ
กีฬาพร้อม 2-11
2-11ครับ หยอดซ้ายอีกครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
ต่อ2
11-2ครับ ไล่ซ้ายมาครับ
ก็ดีเปลี่ยนส่ง
แต่ก็ดีครับต้องมาช่วยป๋าโย่งลุ้นแล้วครับว่าจะได้กี่แต้มครับแมตช์นี้นะครับ
กีฬาพร้อม 2-11
2-11ครับ แทงซ้ายไปครับ หมายครับหลุดนะครับ
ได้แต้ม
มีดีที่ลูกเสิร์ฟแทงไล่ซ้ายนะครับ สำหรับป๋าโย่งครับ
กีฬาพร้อม 3-11
3-11ครับ ไล่ขวาบ้างครับเอาหลุดนะครับนี่ครับ
ได้แต้ม
แต้มที่4 ครับ
มาแล้วนะครับ
4-11ครับ ไล่ขวาครับเอาหลุดอีกแล้วครับ ยังอยู่ครับแก้ได้ไหมไม่ทันครับอ๋อครับ5แต้มแล้วครับป๋าโย่งครับสะสมไปเรื่อยๆครับ5-11ครับ
ได้แต้ม
เปิดด้วยหัวครับ ยังเซอยู่ครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนทรงครับเอาสะสมไป5แต้มก่อนครับป๋าโย่งครับ
พร้อม
แมตช์พอยต์ครั้งที่ 4ครับ
11-5
11-5ครับ ไล่หน้าขวามาครับ
เป็นทรง
ยังอยู่ครับ
จะจับลูกเสิร์ฟได้แล้วนะครับ <laughs> โยงบอก5-11
5-11ครับไม้นี้จะได้กี่แต้มครับ ไล่ขวา อยู่ครับลูก2อยู่ไหนครับ
ก็ออกได้แต้ม
ตะกร้ออครับเอาครับสะสมมาอีก1แต้มครับ6-11ครับฝากุหลาบคู่ต่อไปนะครับ เห็นสุชินเตรียมรอแล้วนะครับ
เป็นทรง11-6
11-6ครับ ครั้งที่6หรือเปล่าครับ อ๋อป่าโยงอยู่แล้วครับ ฟาวแต่ก็เก่งครับแม
ดีขอบคุณนะครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสอ่งทีมนะครับ
เอาได้ไป6แต้มครับแมตช์นี้ครับ
เครื่องร้องช้านะครับพี่โยงครับ
โยงครับ จากเฟส7ชลบุรีนะครับเอาก็เป็นชัยชนะของหลงราม2นะครับ
ต่อไปเป็นคู่ ถือว่าเป็นคู่เอกหนึ่งคู่นะครับ
เอานี้ครับ